สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ สี่ King New Thing Mod Edition นะครับ เซิร์ฟนี้เข้าเล่นฟรีเลยนะครับ และคนอย่างเยอะนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกบวกเลยนะครับ เป็นเซิร์ฟ mod โคตรเฟี้ยวนะครับ แล้วถ้าใครกำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ ลองเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ เข้าไปรับ whitelist เองได้เลยใน Discord นะครับ เล่นฟรีเลยนะ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เด็กใหม่ทุกคนจะมายืนงงแบบผมนี่แหละนะ อืม แล้วก็วิ่งมาหาตาลุงแว่นคนนี้นะครับ แล้วเราก็กดสุ่มโรงเรียนด้านล่างนะครับ ก็จะมีโรงเรียนชั้นนำในตำนานสี่โรงเรียนเนาะ อืม ประชาชื่นบูรณะอินทระกันหนกนะครับ พอเรากดสุ่มไปนะครับ มันก็จะรอสักพักหนึ่งเนาะ และมันก็จะพาเราไปยังโรงเรียนที่เราสุ่มได้อัตโนมัติเลยนะ ตอนที่เราสุ่มเสร็จนะ เราก็จะได้ของมาอัตโนมัติด้วยนะครับ ไม่ต้องกดรับของเด็กใหม่นะครับ เซิร์ฟนี้อย่างเฟี้ยวนี่ไง เราวาร์ปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังโรงเรียนของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Y ใส่ shop ด้วยนะครับและตอนนี้เราก็เข้ามาที่โรงเรียนแล้วนะครับ มันจะวาร์ปมาอัตโนมัติเลยนะครับ นี่เลยโรงเรียนผมอยู่กันเยอะมากเลยนะครับ แล้วผมก็สุ่มได้โรงเรียนอินทรอาชีวศึกษานะครับ นี่รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาเขาว่างั้นนะครับ แผนกช่างก่อสร้างครับคุณพระช่วยชีวิตเรา <laughs> อ่ะ แล้วก็เข้ามาในโรงเรียนนะครับ ในโรงเรียนนี้มันก็จะมีที่นอนนะครับ นี่เลย นี่นอนที่โรงเรียนเลยนะครับ อืม ไม่ต้องกลับหอว่าไปนั่น แล้วก็จะมีโต๊ะ craft อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะสอน craft ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเป็นชั้นปีที่หนึ่งนะ เราจะเป็นจะต้องเป็นชั้นปีสอง สาม สี่นะครับ ถ้างั้นเรียนไม่จบนะ ใช่ไหมอืม แล้วก็ตรงนี้นะ จะเป็นจุดเรียนนะครับ จุดเรียนตรงนี้แหละ เราแนะนำให้มาครั้งแรกเลยนะครับ กด N นะ เพื่อที่จะเรียนหนังสือนะครับ แล้วก็การเรียนหนังสือของเซิร์ฟนี้นะครับ เรียนหนังสืออัตโนมัติเลยนะครับ นี่เลยมันเรียนอยู่นะ นี่นี่สังเกตจากไอ้ book นะ หนังสือด้านเอ่อซ้ายมือนะครับ นี่เลย auto เลยนะครับ ทุกคนนะ มันก็จะเรียนไปเรื่อยๆนะครับ เรียนหนึ่งครั้งก็จะได้มาหนึ่ง book เนาะ หรือว่าหนึ่งเล่มนะครับ และทีนี้ไอ้หนังสือสองเล่มนะครับ จะได้กระดาษมาหนึ่งอันเนาะ แล้วก็เอากระดาษนะไป craft นั่นเองครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ผมได้มาประมาณสักสิบแล้วกันนะ อ่ะเอาอีกอันหนึ่งนะ อืม นี่สิบแล้วนะ กด Y เพื่อยกเลิกนะครับ อืม ประมาณนี้แค่นี้เลยนะครับ และลืมบอกไปนะ เข้ามาครั้งแรกเราจะใส่ skin เริ่มต้นนะครับ กด Y แล้วก็ใส่ shop ตรงนี้นะครับ นี่เลย และชั้นปีที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ มันก็จะ เอ่อ คนละแบบกันเนาะ ให้เราใส่ชั้นปีที่หนึ่งเนาะ เราก็จะได้ชุดนี้มานะครับ ถ้าเราชั้นปีสอง สาม สี่นะครับ มันก็จะเท่ขึ้นเรื่อยๆเองครับ นี่เหมือนรุ่นพี่คนนี้ ว้า ดูดิ และหลังจากที่เราได้กระดาษมาแล้วนะครับ ให้เราวิ่งขึ้นไปด้านบนชั้นสองนะครับ ตรงนี้นะ นี่นี่เห็นป่ะ แต่ละปีนะครับ ก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ โคตรเท่ แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ กด N อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นจุด process หนังสือนะครับ หนังสือสองเล่มได้กระดาษหนึ่งแผ่นเนาะ อืม นี่ไง ได้กระดาษมานะครับทุกคนเป็นกระดาษสีน้ำตาลน้ำตาลนะอืม นี่ไง อ่ะเอาอีกอันหนึ่งนะ อึ๊บอ่ะโอเคถ้าเราจะอยู่ก็กด Y เหมือนเดิมนะครับอืม และสมมุติว่าเราได้ของมาครบแล้วนะครับสมมุติสมมุตินะแล้วก็นำมา craft ที่โต๊ะ craft ตรงนี้นะครับนี่เลย อาจจะไม่มีปุ่มอะไรอะไรให้กดนะให้เรากด N เลยนะครับหน้าโต๊ะ craft เนี่ยก็จะมี item ขึ้นมานะครับก็จะสามารถที่จะ เอ่อ craft เกราะได้นะครับแล้วก็ตรงนี้แหละนะเป็นบัตรชั้นปีนะครับนี่เลยเขาต้องการห้าร้อย book น้ำตาลตรงนี้นะครับแล้วก็มีแร่ต่างๆตามนี้เลยนะครับนี่เพื่อที่จะขึ้นปีสองนะครับแล้วก็มียาเนาะอืมแล้วก็จะมีอัปเกรดอาวุธด้วยนะครับตามนี้เลยนะครับลองมาเล่นดูนะสำหรับการเรียนในเซิร์ฟนี้นะครับเฮ้ยเขามาทำอะไรกันครับเนี่ยนี่ไอ้ป่าไอ้หัวโล้นๆนี่มันเข้ามานี่มันยังไม่ได้ใส่ shop นะครับนี่เลยถ้าเราใส่ shop แล้วก็จะประมาณนี้นะครับลองเล่นดูนะเซิร์ฟนี้และระบบการเก็บแร่ในเซิร์ฟนี้นะครับเฟี้ยวมากเลยนะครับก็คือตอนที่เราจะไป craft ชั้นปีน่ะเราจำเป็นจะต้องใช้แร่สามอันใช่ไหมในการทำวัตถุดิบในการ craft ชั้นปีนะครับและแร่สามอันก็จะเป็นแร่ที่อยู่หน้าโรงเรียนของฝั่งตรงข้ามหรือว่าศัตรูของเรานั่นเองครับทุกคนนะก็คือหน้าโรงเรียนเราก็มีแร่นะครับแต่ว่าจะเป็นแร่ของโรงเรียนเรานะมันก็จะเอามา craft ของเราไม่ได้นะครับเราจำเป็นจะต้องไปที่หน้าโรงเรียนของสามโรงเรียนคู่แข่งหรือว่าศัตรูเนาะอืมเราถึงจะนำมา craft ชั้นปีได้นะครับระบบนี้เฟี้ยวมากนะแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะครับมาแล้วจะโดนตีนกลับไปหรือเปล่านะครับประมาณนั้นสนุกดีนะและอีกหนึ่งครับที่โคตรท้าทายเลยนะครับก็คือหน้าโรงเรียนในแต่ละโรงเรียนน่ะมันก็จะมีธงอยู่นะครับเราต้องไปขโมยธงโรงเรียนนั้นด้วยนะครับในการ craft ชั้นปีเนาะนี่แล้วมันก็จะมี cooldown นะก็คือหน้าโรงเรียนนี้เราก็เฝ้าของเราก็ได้นะอืมหรือว่าถ้าเราอยากได้โรงเรียนอื่นเราก็ต้องไปหาตามนั้นด้วยนะครับทุกคนนะอุ้ยอันนี้เฟี้ยวมากเลยนะก็คืออาจจะไปดักซุ่มอะไรอย่างนี้เนาะเออนี่ก็อาจจะเป็น story มันๆเลยเนาะและอีกแร่หนึ่งสำคัญเลยนะครับก็คือแร่หินนะครับแร่หินก็มาที่เหมืองแร่ตรงนี้แหละนะครับง่ายๆเนาะอืมก็คือมาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้มันจะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่ตรงกลางของอยู่ตรงกลางของแต่ละงานเนาะและตรงนั้นแหละให้เรากด เอ แอล ที นะครับมันก็จะเป็นการฟาร์มแบบ auto นั่นเองครับง่ายๆเนาะแบบนี้เลยครับนี่เฟี้ยวๆเนาะ อืมมันก็จะฟาร์ม auto ให้เรานะถ้าเราจะกดยกเลิกนะครับให้กด Y นะครับแค่นั้นแหละนะครับเซิร์ฟนี้เล่นง่ายดีเนาะอืมนี่เลย เฟี้ยวอ่ะ เอาง่ายๆแล้วก็คือปุ่มไอ้ตัว Y นี่ก็คือยกเลิกเนาะอืม เอ แอล ที ก็คือการฟาร์มอัตโนมัตินะครับทุกคนนะนี่เลย และหลังจากที่เราฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะ นี่ ตรงลุงเสื้อดำคนนี้ก็คือลุง process นะครับนี่เลย ก็คือเอาแร่หินมา process เนาะสองก้อนได้หนึ่งอันนะครับทุกคนนะนี่ก็จะเป็นเงื่อนไขง่ายๆของเซิร์ฟนี้นะและต่อไปครับสำหรับคนที่ชอบแย่ง airdrop นะครับบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้มันแน่ๆเลยนะครับก็คือเราก็สามารถที่จะมาแย่งกับเพื่อนได้นะครับนี่เลยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรมันนะครับและก่อนที่จะเริ่มนะครับมันก็จะมีการยืนประจำแก๊งนะครับนี่ผมบอกเลยว่าโคตรเฟียวนะครับและตอนนี้นะครับผู้เล่น <laughs> โคตรเยอะเลยนะครับกี่คนวะเนี่ยนับช่วยหน่อยนะครับก็คือผู้เล่นออนไลน์นะครับตอนที่เล่นนะร้อยห้าสิบบวกๆแล้วนะครับมาอยู่ตรงนี้เกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยโอ้โหใครไม่มานี่บอกเลยว่าพลาดนะครับแต่มันก็มีแจ้งเตือนบอกอยู่แล้วนะครับว่าจะมี AirDrop เนาะทุกคนก็จะรู้นะครับว่าต้องไปตรงไหนนะครับนี่ก็จะเป็นสนามบินเนาะง่ายๆนะครับนี่เลย แล้วก็การชิงธงในเซิร์ฟนี้นะครับถ้าสมมติว่าแก๊งไหนเก็บธงได้นะครับไม่ใช่ดิขอโทษด้วยเก็บ AirDrop ได้พูดผิดนะเนี่ยมั่วจริงๆนะครับ <laughs> ก็ถ้าแก๊งไหนเก็บ AirDrop ได้นะครับก็จะได้รับของเข้าตัวอัตโนมัติทั้งแก๊งเลยนะครับนี่สมมติว่าถ้าเราเก็บได้นะเพื่อนทุกคนในแก๊งน่ะก็จะได้ของรางวัลเหมือนเราเป๊ะเลยนะครับนี่เป็นฮีโร่ครับทุกคนว้าโคตรเฟี้ยวนะครับมันก็น่าจะบอกนะว่าใครเป็นคนเก็บนะครับนี่ถ้าเราเก็บได้ก็โม้ได้ทั้งวันนะครับจังหวะนี้นี่เดี๋ยวโอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะครับตะลุมบอลมั่วไปหมดเลยทีเดียวเชียวโอ้โหวูบหลับเลยทีเดียวเชียวเนาะแต่ว่าในเซิร์ฟนี้นะครับ มันก็มีเทคนิคอยู่เหมือนกันนะครับก็คือเราก็ยังสามารถที่จะชุบเพื่อนได้เนาะถ้าไม่มีเพื่อนมาชุบนี่บอกเลยว่านอนตายอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่ shop ด้วยนะครับตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นะก็เลยลืมใส่นะพอดีจะมาอัดเอาเอ่อคนเนาะเป็นบรรยากาศเฉยๆนะครับพอดีมือลั่นนะครับพิธีเขาเฉยนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับและอย่าลืมนะถ้าเราจะตีจะต่อยนะครับอย่าลืมใส่ shop ด้วยนะครับนี่ผมก็เป็นเหมือนผู้สังเกตการณ์นะครับทุกคนนะประมาณนั้นนี่แหละขณะเราจะขี้โกงไปขับรถเนี่ยมันยังไม่ให้ขับนะครับมันจะหายไปเลยนะครับผมลองดูแล้วนะอ่ะแล้วก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะก็คือในเซิร์ฟนี้นะครับถ้าเราจะเอาของออกมานะเราต้องกดเปิดกระเป๋าก่อนเนาะอืมแล้วก็กด เลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะครับในการกดไปที่ช่องนะครับลองเล่นดูนะไม่ยากเซิร์ฟนี้นะครับนี่ดูดิคนมาเล่นอย่างเยอะเลยนะอ่ะเดี๋ยวแนะนำเลยแล้วกันนะเปิดกระเป๋ากด เอฟ สอง นะครับเซิร์ฟนี้แล้วเราก็ เลือกของที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ด้านล่างแค่นั้นแหละนะครับ ของมันก็จะมาอยู่ในสล็อตด้านล่างนะครับนี่เดี๋ยวอันนี้เมื่อกี้ผมเก็บไว้เนาะเดี๋ยวผมจะเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับอืมมันจะเป็นลูกกระเป๋ายานี่ไง แล้วก็กดติ๊กข้างล่างเลยนะครับ แล้วถ้าเราจะใช้ตัวไหนเราก็กดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะครับนี่เลยนี่กด เอ แอล ที ขึ้นมานะ อ่าแล้วก็ใช้เลยนะครับ แค่นี้แหละนะ ไม่ยากไม่ยากทุกคน ทุกคนน่าจะใช้เป็น นี่ และนี่ก็คือการชุบเพื่อนนะครับ และถ้าสมมติว่าเราโดนต่อยล่ะ ต้องทำยังไง มันก็คือการปั๊มยาเนาะอืมเดี๋ยวให้เพื่อนตีหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือตอนที่เราปั๊มยาน่ะ เราสามารถที่จะกดตัว H ได้เลยนะครับนี่เลยกดปั๊มยาแล้วกดตัว H ได้เลยนะครับ ก็คือการสไลด์นั่นเองครับ ไม่ต้องรอให้เลือดตอนฮิวมันเต็มนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของเซิร์ฟนะครับ นี่เห็นป่ะเล่นง่ายดีป่ะ และระบบต่อไปนี่น่าจะเป็นระบบที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ ก็คือระบบไฟดับในเมืองนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าไฟดับนะครับ ทั้งเมืองมันก็จะมืดหมดเลยนะทุกคนนะ จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ที่ซ้ายมือของเรานะครับ มันก็จะบอกนะว่าตอนนี้มีไฟดับกี่จุดนะครับ แล้วก็ใน minimap มันก็จะบอกด้วยนะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ เราก็แค่ขับรถไปยังจุดนั้นนะครับ แล้วก็เอ่อทำการต่อสายไฟเนาะ มันก็จะเป็นเหมือนงานดำนะครับ ถ้าเรามาที่เอ่อต่อสายไฟได้นะ เราก็จะได้สายไฟไปด้วยนั่นเองครับอืมแล้วก็ถ้าต่อให้ครบถึงห้าอันนะครับ ไฟก็จะกลับมาดังเดิมนะครับ ทั้งเมืองมันก็จะสว่างนะ แต่ที่เจ๋งไปมากกว่านั้นนะครับ ก็คือตอนที่ไฟดับน่ะ คนทั้งเมืองทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อย่างเช่นเรียนไม่ได้ ทำงานไม่ได้นะครับ ทุกอย่างทำไม่ได้นะครับ ก็คือต้องรอต่อไฟให้ครบห้าจุดก่อนนะครับ เมืองถึงจะ เล่นระบบอื่นต่อไปได้ด้วยนะครับเออผมชอบตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่าก็มีคนไปซ่อมอยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่าสายไฟนี่มันก็หายากนะ และในเซิร์ฟนี้ก็มีงานหลายหลากเลยนะครับ นี่นอกจากการเล่นแบดสี่คิงแล้วนะครับ ก็มีระบบ roleplay ด้วยนะครับ แล้วก็มาทำงานนะอันนี้เป็นงานเก็บขยะนะครับ เราสามารถจะวิ่งไปที่เครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับ แล้วก็กด เอ แอล ที ได้นะครับ นี่เลย แล้วมันก็จะเก็บอัตโนมัติเนาะหรือว่าจะเก็บแบบ manual ก็ได้นะครับ ชิวๆนะเซิร์ฟนี้ และที่สำคัญครับงานจกปูนของเซิร์ฟนี้นะครับ นี่มีปูนให้จกเพียบเลยนะครับ แล้วก็หลายจุดมากๆนะครับ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ นี่เลย เพราะว่ามันต้องรองรับคนในเซิร์ฟด้วยนะครับ คนในเซิร์ฟเยอะเนาะไอ้พวกปูนพวกนี้มันก็ต้องมีเยอะด้วยนะครับนี่เลยมันก็จะมี cooldown เนาะและการจกปูนครับก็จกยากเอาเรื่องนะครับ ผมพยายามแล้วนะจกไม่ได้สักที <laughs> และนี่ก็คือเซิร์ฟสี่ King นะครับของ New Thing นะครับเป็น Mod Edition ด้วยนะครับ ทุกคนนะเห็นกันยกเซิร์ฟนะครับ เล่นได้ทั้ง พี ซี มือถือด้วยนะครับ นี่อย่าลืมลองมาเล่นกันด้วยนะครับ บอกเลยไม่เหงาแน่นอนนะครับ ไปทางไหนก็มีแต่คนแน่นอนนะแล้วก็กิจกรรมนะครับ คนเยอะด้วยนะครับ ฝากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะครับ ไป สมัคร whitelist ได้เลยนะ ที่ Discord ใต้คลิปนะครับ สมัครเองได้เลยนะ แต่ว่าถ้าใครสมัครไม่ได้นะครับ ก็จะมีวิธีอยู่นะ หรือว่าติดต่อแอดมินไปเลยนะครับ ง่ายดีเนาะนี่ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ เซิร์ฟนี้เปิดมานานแล้วนะครับ ทุกคนนะ ก็ขอให้เปิดไปนานๆนะครับ สวัสดีครับผมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับ อ้าวตายแล้ววะเฮ้ย <laughs>